ไป ไปแล้วใช่ไหมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะโกดังอัปเดต สเตชั่นค่ะลูกค้าค่ะนี่เป็นการไลฟ์สดอ่าลงช่อง YouTube นะคะ เป็นตัวสินค้า Golden หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ กางเกงขาสั้นหญิง สวยขนาดไหนนะคะ เรามาลองชมพร้อมๆกันค่ะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
อ๋อ แล้วมันโพสต์ไปไหมอะพี่นุ่นอันเนี้ย
โพสต์ด้วยค่ะ ใน Facebook
โพสต์ด้วยนะพี่พูพี่นุ่นเสียบไว้เลย
ทำไมอ่ะ
เสียงมันจะได้ชัดๆไง
อ๋อ
ถ้าของพี่นุ่นอะ
อุตส่าห์ทำเสียงขรึมเนาะ
<laughs> มันจะชัดมากเลย
โอเค อ่า ภาพอะชัดอะ แต่มือแม่ค้าเนี่ยบังกล้อง
ทูมันชัดนะ
เออ ใช่ค่ะ
มีที่หนีบ
อ่ะ มีที่นี่ไปด้วย
ไนกี้ค่ะ แบรนด์
อุปกรณ์ชนะเลิศนี่
ไนกี้ค่ะ แบรนด์
ไนกี้ค่ะ
ไม่
แบรนด์ไม่แบรนด์มีรวมกันลูกค้า แต่ตัวเนี้ยไซส์ดีแล้วก็สีสวยผ้าใหม่และราคาเบามากนะคะ ลูกค้าใน Facebook ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์นะ แต่จริงๆเฟซเอ่อในนี้ก็ได้นะ แต่ว่าราคามันขึ้นลงแล้วแต่ล็อตเนาะอยากให้เราเก็บเป็นวิดีโอด้วยไง
ลูกค้า ใช่ค่ะ เราเก็บเป็นวิดีโอด้วยลูกค้าท่านใดที่แบบว่าเลื่อนผ่านมาเห็น ในปีนี้ปีหน้าปีนู้นเดือนนี้เดือนหน้าเดือนนู้นจะได้
ถูกต้อง ก็ดูได้เป็นตัวอย่างสินค้าคร่าวๆ
ใช่ค่ะได้ดูเป็นตัวอย่างสินค้า
รวมทุกเนื้อผ้านะคะ
พี่ว่าพี่ต้องยืน
อุ้ยอันนี้ผ้าบิกินี่
โอ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
เอวสูงวีด เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
น้ำมันขวาหน่อยนึงได้ไหม มันมีมันมีกีฬาขาสั้นผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ค่ะ มีกีฬาขาสั้นด้วยแล้วมันเป็นสั้นที่ไม่สั้นจนเกินไปอ่ะ
เป็นสามสี่ส่วนอะ
ใช่ นี่ค่ะเฟสกอรี่ค่ะ
แอลบีนจ้าอุ้ยเอวขนมจีบ
โอ้โอ้สวยค่ะ
ใส่เที่ยวใส่เล่นใส่ทำงาน ใส่ทำงานว่ะว่าสั้น ใส่ทำงานแบบพี่ภูอะคือแบบมันไม่ได้สั้นมากมันใส่ออกข้างนอกได้ลูกค้าค่ะที่จะบอกเนาะถามว่าสั้นแบบวัยรุ่นใส่มีไหมใส่อยู่บ้านก็มี แต่ว่าไม่ใช่ทั้งกระสอบนะเขาจะเน้นสามสี่ส่วนนี่เซิร์ฟค่ะมอสซิโมโอ้โหแบรนด์แน่นๆ
แบรนด์แน่นๆจริงๆค่ะลูกค้าเนี่ยแล้วก็มีขาสั้นแบบที่เป็นสั้นแฟชั่น
พี่ภูเป็นไร พี่นุ่นมาเป็นไร
สั้นทำงาน
ไม่ตูมอะ
สั้นอยู่บ้าน
ตูมได้เหรอ
ได้หมดเลยค่ะลูกค้าค่ะใส่ไปไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้คือกระสอบเดียวตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับคนที่ไม่ชอบสั้นจนเกินไปไม่ชอบไม่ชอบสั้นใบเตย
คือแบบมันขาย
ขายตัวเองได้เนาะตัวเนี้ย
ตลาดนัดใช่ขายมันขายตัวเองได้อยู่แล้วผ้ามันใหม่สวยแล้วก็แบรนด์เยอะค่ะลูกค้าแล้วมันไม่สั้นมากเนี่ยแม่บ้านผู้ใหญ่มีอายุกลางคนเขาใส่ได้ด้วยไม่ใช่แค่วัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็ใส่สั้นถ้าจะไปข้างนอกก็ไม่สั้นมากอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แล้วเนี่ยเอวสูง
สำหรับการช่อง YouTube นะคะของทางโกดังนะคะ ชื่อชื่อช่อง YouTube ว่าโกดังอัปเดต สเตชั่นนะคะ เป็นภาษาไทยเลย ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอถ้าดูผ่าน YouTube นะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็แจ้งมาทาง inbox ได้เลย หรือว่าช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านล่างคลิปนะคะ
คากาโต้ค่ะอุ้ยพี่ภูโคตรใหม่อ่ะต้องข อพูดหยาบเลยนะลูกค้าว่าโคตรใหม่จริงสีอันเมื่อกี้โอ้โห
เนี่ยค่ะรีค่ะ
ลีอะลี
แล้วในราคาที่เบามากๆค่ะลูกค้า
ต้นทุนต่อชิ้นน่ะ ถูกมากนะ หลักยี่สิบอะ
โอ้ ล็อกซี่ค่ะ
ล็อกซี่ค่ะ แบรนด์ค่ะเห็นไหมคะ
แบรนด์ค่ะ
ตัวละยี่สิบบาทฮัลโหล
แบรนด์ที่ไหนกางเกงค่ะ ถ้าแบรนด์ต้องยกดื่มค่ะ
แล้วแบบไม่โยนทิ้งเลยอะ
<laughs> มุงนี้ไม่ผ่านหรอแวว
แล้วก็สอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าใน Facebook Live นะ
สำหรับลูกค้าใน YouTube Live นะคะ ไม่ ถ้าตอนนี้ลูกค้า ตอนนี้ประมาณสักบ่ายจะบ่ายสองแล้ว ถ้าลูกค้าดูอยู่นี่คือไลฟ์ แต่ถ้าลูกค้าดูตอนตีสองนั้นคือไม่ไลฟ์แล้วค่ะแม่ค้าหลับ
นั่นก็คือเป็นวิดีโอแล้วนะคะ ไม่เป็นไรดูตอนที่สองก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้แคปหน้าจอให้ติดรหัสค่ะเพื่อความรวดเร็วในการสอบถามหรือสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ ดูตอนไหนก็ได้ เพื่อความแม่นยำด้วยเนาะ
ทัก inbox ถูกต้องไม่ตกไม่หล่นทัก inbox ทักไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ
คือเนื่องจากที่ที่ต้องบอกเนี่ยลูกค้าอธิบายนิดนึงลูกค้าบอกทำไมต้องทักจะจะซื้อในนี้ไม่ได้หรือไง ได้ค่ะพี่แต่ว่าบางทีอ่ะการแจ้งเตือนของเราอ่ะมัน run เร็วค่ะพี่ แล้วแบบมันอาจจะหายไป เราไม่เห็นในการแจ้งเตือนนะเราอาจจะตกหล่นในการตอบกลับได้ ถ้าเพื่อความชัวร์เนี่ยในเฟซหรือว่าใน inbox ในไลน์เนี่ยมันไม่ตกมันไม่ตกหล่นแน่นอน มันแจ้งเตือนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าได้ของแน่นอนทัก inbox ทักไลน์ได้เลยนะคะ
โอเคสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ในช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าทางโกดังขอปิดคลิปประมาณนี้นะคะเพราะ
โอ้โหไปเร็วจังอ่ะ
<laughs> ทางโกดังขอปิดคลิปประมาณนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปโหลดคลิป
อะไรวะแม่ ห้านาทีเอง
โอเคกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ
นี่